กลับกันมาเข้าสู่ในรายการจักขุญาณกับกับผมอาจารย์ก๋งครับผมในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ มีหลายท่านนะครับถามมาว่าแล้ว เจ้ารูปนะครับขลามตัดนี่คืออะไรนะครับ นี่คือนะครับ นาคาสี่ตระกูลนะครับเป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เห็นนะครับเดี๋ยวจับให้ตรงๆได้เห็นภาพสวยๆนะครับ เป็นนาคาที่สี่ตระกูลคือมีตระกูลวิรูปักเขนะครับแล้วก็อีกสี่อีกสามตระกูลนะครับนะครับสวย นะครับ งดงามนะครับแล้วก็ มีความขลังนะครับด้านหลังจะเป็นตาดวงประเทศไทย ชื่อกันว่าใครมีดวงประเทศไทยไว้เนี่ยนะครับ จะสามารถหาเงินทองโชคลาภบุญบารมีได้นะครับด้านหลังครับจะเป็นดวงประเทศไทยครับดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมด้านหลังจะเป็นดวงประเทศไทยนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ ก็เป็น ปู่นาคาสี่ตระกูลซึ่งมีตระกูลวิรูปักเขผมบอกด้วยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมนะครับอันนี้นะครับ นะครับแล้วก็ปิดตาขี่ไก่ถามกันมามากนะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับปิดตาขี่ไก่นะครับ แล้วก็ พุทโธนะครับพระพุทโธ นะครับ พุทโธน้อยเก้าร้อยนะครับ พุทโธใหญ่นะครับแต่องค์จะกลางนะครับพุทโธใหญ่ก็ สามพันห้าร้อย นะครับองค์นี้นะครับ สวยงามนะครับเห็นเนื้อมันเงาขับนะครับเกิดจากนะครับสตะโลหะรวมกับนวโลหะนะครับแล้วก็ด้านในบรรจุ พลอยเสกของคุณแม่บุญเรือนนะครับด้านในบรรจุนะครับพลอยเสกของคุณแม่บุญเรือนแล้วก็ที่ก้นของเขาเนี่ยนะครับนะครับ มียาเขียวเหนียวซับลงไว้นะครับเป็นจันพุทโธ นะครับ แล้วก็นะครับพระชัยนะครับหรือกริ่งนะครับกิ่งกิ่งกลางนะครับกริ่งพระชัยพุทโธกลาง ทั้งหมดนี้นะครับผมเมื่อท่านนะครับเช่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือนนะครับจะได้รับหนังสือนะครับ จะได้รับหนังสือนะครับ ประวัติของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับ ข้างในบรรจุเรื่องมากมายโดยเฉพาะนี่ครับผมนี่เรื่องของถุงเขียวถุงเขียวใบนี้นะครับเห็นเป็นถุงแบบนี้นะครับสามสี่หมื่นซื้อไม่ได้นะครับผมตอนนี้นะครับ เพราะเชื่อว่าใครมีแล้วจะเหนียวซับเก็บไว้ได้นะครับตอนนี้เป็นที่แสวงหาโอ้ข้างในมันมากนะครับอ่านแล้วมันเยอะแยะสารพันนะครับ ก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกัน ส่วนเพชรพญานาคนะครับผมก็เกริ่นๆมาจากตอนต้นๆแล้วว่าตอนนี้นะครับแย่งกันมามากมายนะครับไม่ทันเพราะว่าช่างเจียไนเนี่ยเขาเจียมาแล้วมันแตกหมด แต่เป็นบางเม็ดที่รอดออกมาได้นะครับ ดูนะครับอีกทีหนึ่งนะครับดูความงามของเขา เขียว นะครับมีพลังมีอำนาจนะครับ นะครับหลายหลายคนนะครับก็เคยอ่านประวัติกันมาบ้างแล้วว่าเจ้าเพชรพญานาคนี้เนี่ยมีอำนาจคือเปลี่ยนเรื่องร้ายๆต่างๆที่เข้ามาหาตัวเราให้กลับกลายเป็นดีได้ครับ เอาไปตามไปทำเป็นแหวนทำเป็นจี้นะครับหรือจะทำเป็นต่างหูก็ยังได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครต้องการแบบดิบๆนะครับเอาไปแช่น้ำนะครับแช่น้ำแล้วก็บูชาเขาจะงอกงามขึ้นครับผมนะครับตอนนี้มีคนสั่งแบบดิบๆมาด้วยนะครับผมก็จะแบ่งขายกันในราคาสามกะรัตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับห้ากะรัต หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็เจ็ดกะรัต สองพัน บาทนะครับแล้วก็สิบกะรัตนั้นขาย สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะครับสวยสดงดงามนะครับหาไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่คือหินที่ไปขุดจากภูผาม่านนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ นะครับ ภูผาม่านไปเช็คประวัติได้นะครับพิมพ์ดูได้ครับว่าเป็นแหล่งรวมของบรรดาเกจิอาจารย์ในเมืองไทยที่กว่าที่คนคนหนึ่งจะต้องไปลุยฝ่าอาคม เรื่องกรรมฐานต้องผ่านด่านที่ภูผาม่านหลายท่านครับผมนะครับแล้วหินดูครับดูความงามของหินก็แล้วกันว่ามันมันมันสวยสดงดงามนะครับเขียวไม่ธรรมดา นะครับเขียวแบบมีพลัง นะครับ อันนี้ไม่ใช่ที่เราเห็นตามท้องสนามหลวงนะครับที่ขายกันสามบาทห้าบาทอย่างนั้นของเก๊สีฟ้าสีเขียวแดงแต่นี่คือหิน ที่เป็นผลึกสองล้านล้านปีนะครับ ใครที่มีญาณหรือเป็นหมอดูหรือเป็นผู้ที่มีญาณเอาไปนั่งกรรมฐานด้วย การนั่งกรรมฐานจะเร็วขึ้นกว่าเดิมจิตจะนิ่งขึ้นกว่าเดิม นะครับใครที่นะครับ นำไปทำเครื่องประดับพกไว้ในร่างกายจะเกิด พลังงานที่ดีเข้าหาตัวอยู่ตลอดเวลาพลังงานที่ไม่ดีต่างๆจะสลายออกหมดเรื่องร้ายต่างๆจะกลับกลายเป็นดีเรื่องดีจักทวีคูณมากยิ่งกว่าเดิมอย่าลืมนะครับโทรศัพท์ตามนี้เบอร์บัญชีผมนะครับหนึ่ง ห้า หก สอง ศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง หนึ่งไทยพาณิชย์รีบโอนนะครับผมนะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นผมจะโปรโมทก็คือว่าเศษๆที่ที่ไม่ได้เจียระไนแล้วนะครับผมจะแถมให้สำหรับคนที่เช่าบูชาพระชัยพุทโธก็แล้วกันนะครับเศษๆที่ไม่ได้เจียระไนนะครับเป็นแบบดิบๆเดิมๆนะครับก็เล็กก็น้อยแล้วแต่นะครับก็ให้ฟรีๆก็แล้วกันถือว่านะครับให้กันฟรีๆหรือที่ท่านบอกมาว่าให้แจกคนก็แล้วกันนะครับไปชุดหนึ่งนะครับแล้วเนี่ยนี่คือก้อนในตำนานเลยนะครับผมเอามาโชว์ให้ดูนะครับอ่ะนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังของเจ้าหินก้อนนี้นะครับหรือเพชรพญานาคที่ท่านเห็นกันเนี่ยนะครับ หินก้อนนี้นะครับผมนะครับเสริมนะครับเรื่องราวของโชคลาภเรื่องราวของการเงินการทองแล้วก็ปรับเปลี่ยนเรื่องที่ไม่ดีต่างๆเข้าหาตัวเป็นเรื่องดีไปหมด นะครับพลังงานของเขาดีมากๆนะครับมีการทดสอบแล้วนะครับ โดยการให้ หมอรังสีไปใส่นะครับผมปรากฏว่าแสงของเอ็กซเรย์นะครับผมไม่สามารถจะทำลายผิวหนังได้นะครับคือจะดูดเข้าไปหมดนะครับ นี่คือความพิเศษของเขาและปู่นาคาที่ผมเจอกรรมฐานพบเขาเนี่ยนะครับผม ก้อนนี้ผมบอกให้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับใครที่นับถือพญานาคอยู่แล้วหรือชอบพญานาคอยู่แล้วหรือมีปู่นาคาที่บ้านอยู่แล้วนะครับลองนำไปใช้ดูครับผมว่าคุณมีโชคลาภจริงไหมนะครับผมไม่เกินเจ็ดอาทิตย์คุณก็เห็นผลไม่เกินเจ็ดวันคุณก็เห็นผลครับผมนะครับ หินนี้นะครับผมตอนนี้นะครับไม่มีแล้วเพราะว่าเพราะว่า เขาปิดเขาปิดวนอุทยานแล้วคือไม่ให้ใครเข้าไปขุดแล้วนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ